เข้ามาเลย นี่
โอ้โหโห
การจะทำได้ขนาดนี้เนี่ยต้องจ้างนักแสดงดีๆด้วย กล้ามเนื้อที่ชักว่าวมาตั้งแต่เด็กมาเลยเฮ้ยนี่เขาเรียกท่าลื่นน้ำวาวใส่มาสุดแรงไอ้หนุ่ม
โอ้ ย วาตา
อาจารย์กูหลอกเล่น
นี่โอ้ ย
นี่แค่เบา
โอ้ยจ้างห้าร้อยมึงแกล้งกูห้าล้าน
ๆเคยอยู่ๆแล้ววูบไหม
ไม่เคยครับ
นี่โดนซะ
โอ้ยมึงก็ทำกูแรงเกินเดี๋ยวแฉแม่งเลย
การชักจะชักสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ต้องตอนที่แม่ออกไปซื้อกับข้าวหลังสามโมงเท่านั้น
ทำไมครับอาจารย์
ตอนนั้นลมมันเย็นสุดอ๋อเมื่อเราชักได้ประมาณหนึ่งกล้ามแขนจะเริ่มขึ้นแต่อย่าเพิ่งดีใจนั่นแค่ขั้นแรกต่อไปก็ถึงขั้นถอก
อ๋อ เออมันเป็นไงครับอาจารย์
มันจะไวกว่าชักแต่มันจะใช้พลังมากกว่าตรงนี้ไม่ต้องขยับแขนเน้นแต่ข้อมืออย่างเดียวท่านี้ส่วนมากใช้ตอนแอบเล่นจะใช้แต่แขนอย่างเดียวไม่ได้ต้องฝึกข้อมือด้วยแบบนี้นี่
อ๋อจ้า
ฝ่ามืออรหันต์สนั่นซอย
มือมึงเหนียวมากได้ล้างไหมเนี่ย
อืม การเปลี่ยนที่ด้วยก็เหมือนกันจะนั่งอยู่หน้าคอมอย่างเดียวไม่ได้ห้องน้ำก็จำเจไปต้องคิดหาที่ใหม่ๆเขาเรียกว่าการฝึกจิตไปในตัว
อันนี้หมายถึงเล่นว่าวที่เป็นกีฬาใช่ไหม
ต่อไปเป็นคลิปพิเศษที่เราได้เข้าไปถ่ายทำในบ้านของอาจารย์และบ้านของอาจารย์ยังเป็นสำนักในตัวอีกด้วย ยศแรกเริ่มผมจะให้ลูกศิษย์ผมเรียกว่ายศอาสเจ อะไรนะครับอาจารย์อาสเจ อะไรนะครับอาซูเจอืมแล้วก็จากนั้นก็เป็นยศตัวอ่อนแล้วก็เป็นยศเจริญเติบโตเต็มวัยแต่เรียกง่ายๆเป็นภาษาทางการว่าบิ๊กฮัมอะไรนะครับอาจารย์บิ๊กฮัมเอะอ่าดูเฮ้ยยะเฮ้ยนี่เฮ้ยชี่อาจารย์จุ๊บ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 นี่เตะเฮ้ยยะนี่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 โอ้โหอาจารย์แบบนี้จะได้อะไรหรอครับอาจารย์ถ้าฝึกแบบนี้อ๋อได้คลิปเท่ๆไงไอสัตว์ไม่มีอะไรอะเลิกถ่ายกูสักทีกูเมื่อยแล้วเฮ้ยอาจารย์หยอกอาจารย์หยอกเขาเรียกว่าหุ่นไม้เอาไว้ฝึกวิชาป้องกันตัวเราฝึกมันเนี่ยตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ยเราก็ต้องเอาวิชามาใช้จริงไหมและหุ่นไม้เนี่ยแหละคือการฝึกที่ดีที่สุดนี่นี่นี่จำลองการสู้กับคนที่มีหำโด่งมามึงเห็นไหมล่ะฝึกกล้ามเนื้อขาไปในตัวแบบนี้นี่ ต่อยแขนซ้ายขวาต่อยหำต่อยตัวนัวช่องท้องลำพองช่องดากลำบากช่องตูดและเรายังมี footage สมัยอาจารย์หนุ่มๆอีกด้วยครับเอาระวังแบบนี้ของจริงนะเนี่ยอย่ามาสะกิดนะเดี๋ยวแม่งพังแม่งกรอบอยู่ด้วย <laughs> นี่เป็นไงอย่าสังเกตอย่าสังเกตอย่าซูมเยอะเฮ้ยเดี๋ยวรูมันบางอืม เอาเลยฟาดมาฟาดมาเออ
โอ้โหสุดยอดเลยครับอาจารย์
จบแล้วเก็บของดีๆด้วยนะเดี๋ยวเขาจับได้
ได้ครับ
เขาเรียกว่าท่ากายาเหล็กร่างกายจะแข็งดุจเหล็กเปรียบเสมือนกับหำที่แข็งชูชัน นี่แหละครับวิชาที่ทำให้คนไม่สามารถทำอะไรผมได้ นอกจาก
เมีย
ครับถูก
สุดแรงเกิดเลยนะอาจารย์
โอ้ไม่จริงไอ้เวน